คู่เลิฟคู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน ทัวร์ทุกครัวเรือนดันด้นตลอนไปทุกๆมุมเมือง อีสานใต้เหนือขี่ช้างขี่ม้าเครื่องบินขึ้นรถลงเรือ เราจะไปให้มันชาชาชาพบกับบ๊อบบี้และภรรยาคงแน่นอนว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่หนุ่มแอมสุริวิภาจ้า
คู่เลิฟคู่เลิฟตลอนทัวร์
ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน
ร่วมตลอดสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการคู่เลิฟตลอนทัวร์
สวัสดีครับ คู่เลิศตลอนทัวร์
ฉันรักแกนะบ๊อบ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็รักไงก็ไม่รู้อยากบอกว่ารักงี้ไม่ได้รักอย่างเดียวคุณผู้ชมค่ะรักสุขภาพด้วย
เพราะว่าเทปนี้ก็จะเป็นสุขภาพใช่ไหม
หลายคนกำลังบอกว่าโอ้ยคู่เลิฟพาไปเที่ยวพาไปกินอ้วนตุตะกันทั้งครอบครัวแล้วตอนนี้อย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาจัดให้เป็นแบบสำหรับคนรักสุขภาพนิดนึงดีไหม
ดีสิครับแหมโถมาตลอนทัวร์แนวสุขภาพกันบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ healthy ไงล่ะครับไม่ต้องไปไหนไกลหรอกครับเอาในกรุงเทพนี่แหละนะใกล้ๆเริ่มกันที่ซอยนี้เลยลาดพร้าว 71 ครับในนี้มีบ้านหลังหนึ่งนะฮะเราไปเจอมาปลูกผักปลอดสารพิษขายให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลยว่าในกลางเมืองเนี่ยก็สามารถปลูกผักสู้ควันพิษได้ คู่เลิฟมาหาตาหนุ่มคนนี้ถึงบ้านเลยคิดดูแล้วกัน
น้องปริน
เออเอาน้ำให้แขกเลยหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บ๊อบบี้ครับผม
โอ้
ยินดียินดีครับผม
หล่อแม่โอ้โหแม่หล่อมากเลย
วันนี้หล่อนะ
ได้เลยครับผมแบรนด์เนมทุกอย่างครับ หลุยกับกันหลุยก็ใส่ครับผม
เดี๋ยวคุณมาอยู่อะไรในบ้านเขา
ครับผม ผมมาดูครับเขาขายแอร์ข้างหลังเลยพี่ ก็เลยแอบดูนิดนึงแต่ต้องบอกว่า
แล้วไหนเนอะเจ้าของบ้านล่ะ
เจ้าของบ้านอยู่ข้างในนู้นครับผมกำลังเกี่ยวกับเตรียมปลูกผักพอดีฮะ
อ้าว นี่เลยวันนี้มาด้วยกันไปด้วยกันนะ
ใช่ ผมขออนุญาตไปด้วยแล้วกัน
เป็นแขกรับเชิญเราวันนี้พี่บ๊อบบี้
วัน นี้เทปนี้เราต้องลดความอ้วนเลยอ้วนแจ็คเท่าไหร่
ถูกต้อง ครับผม
หนักเท่าไหร่
น้ำหนัก
น้ำหนักจริงๆแล้วเริ่มต้นแรกเลยนะพี่บ๊อบบี้127ครับผมตอนนี้ลงมา4
เริ่มต้นตอน
กิโลแล้วฮะตอนนี้โกรธเหมือนกันเวลาเดินไปตลาดเงี้ยคนมาทักผิดเจมส์จิใช่ไหมครับ
ใช้นาน
คือแบบมาทักผมแบบผมก็เลยเขินๆเบื่อมากตอนนี้
เบื่อไหม เบื่อ
เบื่อมาก
สนุกแล้วครับงานนี้ <laughs> มีแจ็คแฟนฉันมาเที่ยวด้วยนะครับเดินตุยนุยกัน3คนเลยกระตือรือร้นเรื่องสุขภาพน่าดูนะนี่พาคู่เลิฟเนี่ยเดินมาหาหนุ่มปริ้นผู้ได้รับฉายาว่าเจ้าชายผัก
ครับ
ทำไมครั้ง
เอาเลย
ครับ
แรกอยากปลูกผักอ่ะ
ผมชอบเรื่องการเกษตรอะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าเป็นคนกรุงเทพไง
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะไปทำสวนทำไร่อย่างเงี้ยถ้าเกิดไปซื้อที่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าขัดใจพ่อแม่หรือเปล่านะพ่อแม่ผมทำธุรกิจส่วนตัวเป็นค้าขายเครื่องปรับอากาศนี่แหละ
อ๋
นะครับแต่ว่าทีนี้
นี่ไง
อ
ว่าผมไม่ได้ช่วยงานด้านนั้นท่านก็ไม่ได้ขัดว่าเราอยากจะเรียนอะไรอยากจะทำอะไรเราชอบทำเกษตรอย่างเงี้ย
ผมชอบอันนี้ พ่อแม่ก็ไม่ว่า
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่อย่าอยู่ห่างท่านนักอยู่ด้วยกันอ๋อ
ก็เลยแบบว่าคิดซะว่าถ้าได้จะทำงานด้วยกัน
ครับ
แล้วก็อยู่กับครอบครัวด้วยเนี่ยก็เลยคิดว่าทำที่บ้านแล้วกัน
พี่มั่นใจแล้วมาปลูกผักในกรุงเทพเนี่ยเพราะว่าที่ดินในกรุงเทพนี่ไม่ดีเลยนะ
อืม เอาทำไมอ่ะ
แพงมากครับผม
ยึดเป็นอาชีพเลยไหมพี่ ปริ้น
ก็เกือบแล้วครับมันพออยู่ได้
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็มีความสุขกว่าไม่รีบร้อน
โอ้
เราต้องปรับปรุงดินของเราก่อนป่ะ
ใช่ใช่ครับตอนแรกดินไม่ดีเลยเราก็เลยต้องปรับทีละแปลงที่เราจะปลูกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยไปหาดินดีๆมาแล้วเราก็ทำปุ๋ยหมักอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่ไงเขาหมักปุ๋ยเอง
ครับ
เออนี่ไงเอ้ยเก๋
แม่จ๋า
จ้า
เห็นบอกว่ามีมะฟิดด้วยครับ
ไหนอะ
มะเฟืองครับ
มะเฟืองมะเฟือง
มะเฟืองลูกมะเฟือง
มะฟิดนะ
มะเฟือง
เขาเรียกว่าอะไร
มะฟิดมันเป็นอะไรอะมะฟิด
มะฟิดหรือมะเฟือง
ครับ
ขอโทษครับพี่
อันนี้พูดภาษาเดียวกันเลยนะผมกับแจ็คนะบอกให้
อ๋อเหรอ
อันนี้ star fruit เหรอ
Star fruit ครับ
ใช่ star fruit บ๊อบ บี้เออ
Star fruit ครับ
กินเลยป่ะ
เขาบอกว่ามันยังไม่หวาน
เปรี้ยวครับ
ใช่ครับรสหวานจะ
โอ้โหพี่แจ็คผมแบบสบายเลยทีนี้นะ ปกติผมก็ต้องไปกินนะ
เออนี่เป็นไง
ครับ อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์เปรี้ยวที่
ความเปรี้ยวอ่ะครับ
พี่ปริ้น
สุกแล้ว
เชิญครับผม
ขายใคร
อันนี้อันแรกเนี่ยเรากินในครอบครัวก่อนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเราพอเหลือกินจากครอบครัวเนี่ยเราทำเป็นระบบสมาชิกเล็กๆเหมือนกับการผูกปิ่นโตกันนะตอนนี้มีประมาณ5ครอบครัวก็กินแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาก็จ่ายค่าสมาชิกล่วงหน้า
อืม อ๋อ
ทำไมอันนี้ต้นนี้ไม่เหมือนตัวอื่นอ่ะอันนี้ต้นเนี่ย
อ๋อ ตัวนี้จะเป็นต้นผักหวานบ้านครับ นี่คือ
ผักหวานที่เราผัดกับน้ำมันหอยผักหวานกินกับน้ำพริกใช่ไหม
ครับ กินกับน้ำพริกครับ
ใช่ครับผมน้ำพริกตาแดงหรือน้ำพริกปลาทูนะ
โอ้
ใช่ครับ
หิวเลยอ่ะ
ไอ้แมนไปกินอะไรที่นู่นน่ะ
มามีถั่วฝักยาวมาดูกินได้เลย
อ่า นี่ทานได้เลยครับไม่ได้ฉีด
นี่ไม่ได้ใส่ยา
อ๋อ
ปุ๋ยไม่ได้
ด้วย
โทษนะครับผม
ใส่ยาอะไรทั้งสิ้น
ลองดูสิกรอบเชียว
เป็นถั่วธรรมชาติครับ
อืม
ต้อง
น่าเห็นไหม
อันนี้กินกับลาบอร่อยมากเลยนะอันนี้
ใช่ <laughs> ต้องมาทีละเมนูนะครับ อันนี้ก็คือเราก็ทำเอาไว้นิดหน่อยครับเพื่อให้คนในกรุงเทพเนี่ยได้เห็นว่าถ้าขยะเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทิ้งนะครับ
คะ อืม
เราก็เอามาทำเป็นภาชนะปลูกผักได้
เนี่ยได้ 2 ต้นแล้วอ่ะ
นะครับสองต้นเนี่ยเราไปซื้อในซูเปอร์อย่างเงี้ยนะครับนี่ก็หลายสิบบาทละ
ครับ
เพราะ
อ๋อ
โดนแดดเต็มๆแบบนี้ไม่เป็นไรเหรอ
ครับ ไม่เป็นไรครับผักชอบแดดครับ
คุณพ่อ
ครับ
ได้คุณพ่อแล้วแหละ พ่อบ๊อบบี้ครับผมคุณพ่อรู้จักต้นอันนี้ไหมฮะต้นอะไรครับพ่อ
อันนี้กินกับลาบด้วยได้ปะ
ต้น
อ่ะไอ้นี่ก็จะลาบ
ลาบกินไม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมใบ้ให้ทำกับไข่
ติ๊กตอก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 
มีหนามนะครับ
ชโพชโพ
นะครับ
ชะโพ
ชโพปะ เขาเรียกอะไรนะเขาเรียก
มาจากชาติอะไรวะ
ไม่ใช่ครับผม ชัยโพ
ชายโพ
ชัยโพ no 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 ชัยโพ
ใบเหลียงเหรอไม่ใช่
ใช่ครับ
กระถินกระถิน
กระถิน
เอ้ยเรียกว่าอะไรนะ
จะอมครับ
ชะอม โง่ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ชะโพ
โง่ทั้งพ่อทั้งลูก
ไชโป๊
ไชโป๊ผัดไข่
ใช่โป๊ผัดไข่
เอ้ ยคนละแบบใช่ไหม
ใช่ครับผม
คนละแบบคนละแบบ
ก็แล้วแบบ
นี่
แม่เรา
ใช่
จ๊ะ
เห็นผักเรานึกถึงอาหารทันทีเลยนะ
มีน้ำสลัดไหมฮะเนี่ยพี่
อ๋อ
ถามถึงน้ำสลัดล่ะครับแม่ไม่ต้องห่วงแล้วคุณผู้ชมครับจัดเอาไว้ให้แล้วรู้ใจนะมาตัดผักสดๆนั่นเดี๋ยวไปหม่ำกันได้เลย
อันนี้เป็นคอสใบแดงนะครับ
ครับผม
แล้วก็อันนี้จะเป็น butterhead ชนิดหนึ่ง
butterhead อร่อยนี่หนึ่งรอบอ่ะใช้เวลานานเท่าไหร่จะ
butter ครับ ประมาณ1 เดือนนะครับคุณแจ็คตัดนี่เลยครับ
ตัดเลยนะครับ
พร้อมเหมือนกันนะนี่แน่นด้วย
ครับ นะครับ
เอาไปปลูกอุ้ยอุ้ย
อ่า
ถ้ามีแบบ กินผักกับ
โอเคเนี่ยอันนั้น
พวกหมูย่างเนื้อย่างก็อร่อยเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพอแล้วครับ
ใช่ครับห่อกับหมูนะโอ้ย
ใช่ครับ ได้แล้วครับ
โอ้ยไอเดียดี
โอเค
อู้
ต้นนี้เรียกว่าอะไรนะคุณพ่อ
อันนั้น red oak
Red Oak นะฮะ
นะครับ
อันนี้ก็ผสมกับสลัดก็อร่อยเป็นสีสันในสลัด
ค่อยกลับมา เนาะ
ครับเป็นสีสันครับ
อย่าลืม
กรุงเทพนี่ไม่เคยเห็นเลยนะว่าจะมีการปลูกผักแบบอย่างนี้นะครับผม
แบบเกษตรเลย
ครับ
ใช่ครับผมเจ๋งมากๆ
เนาะ
สลัดเนี่ยมันสำคัญตรงที่ซอกใบครับปราศจากสารเคมี
เป็น แมลงเพี้ยไม่มันลงเหรอ
แมลงเพี้ย
มันเขาเรียกเพี้ยใช่ไหม
มัน
ใช่ครับพ่อ
อย่างผักสลัดใช่ใช่อย่างผักสลัดเนี่ยมีแมลงน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผักอื่นเนี่ยถ้าเกิดเราเตรียมดินดีเนี่ยพืชมันก็แข็งแรงมันก็ต้านทานพวกโรคแมลงได้เอง
ครับผม
อ
เนี่ยครับและสิ่งสำคัญคือเราจะปลูกพืชหลายๆอย่างรวมกันพอปลูกหลายๆอย่างรวมกันเหมือนมัน
ื ม
แมลงงงใช่ไหม
งงนะครับ <laughs> จริงๆ
มันงงจะกินอันไหนก่อนใช่ไหม
ส่วนหนึ่งก็คือมันเหมือนเราสร้างสังคมของมันอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีคนที่มา มันมีตัวกินมังสวิรัติตลอดชีวิตใช่ไหมกินผักตลอดชีวิตเลยแล้วก็มีตัวที่กินมันด้วยอย่างเงี้ยเราก็ปลูกพืชให้หลากหลายปลูกดอกไม้ร่วมกันแล้วพอมันมาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็คอยควบคุมกันเอง
อ๋อ ให้
เลิศเนาะ
อย่างเงี้ยนะ
ธรรมชาติจัดกันเอง
แล้วเราจะเน้นที่ว่าเราต้องมีดอกไม้ถ้ามีดอกไม้เนี่ยมันก็จะล่อมาหมดทุกอย่างเลยเพราะว่าแมลงทุกอย่างต้องการกินน้ำหวานกินดอกไม้
ลองชิมดูซิ
ครับ
เป็นยังไง
แล้วต้องเอาขอสูตรของพรินท์ผักด้วย
ครับ พอใช้ได้ไหมครับ
อร่อย
อร่อยนะครับ
อ่ะพ่อ
อร่อย
ออก
พรินท์ลองชิมนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เริ่มป้อนเจ้าของสวน
ช่วงหน้าเจอกับมังกรไฟไล่รอ
มังกรมาแล้วแจ็คโอ้ไฟขึ้นเลยแจ็ค
คู่เลิฟตลอดทัวร์